ทนละคะลกโอ้ีบ็อกเกอร์สวยไหมคะดูกระจกสวยไหมคะอ่ะปัดข้างนี้ด้วยค่ะข้างนึงโอเคสวย ไหนบะมี่ขอดูผลงานหน่อยสิคะผลงานอ๋อดูสิแก้มสีชมพูสีชมพูค่ะเลือกเองไม่ได้ไปเปิดประตูให้อีใหม่เลยเลือกเองว่าสีชมพูเขียนคิ้วเขียนคิ้วยังไงคะไหนคิ้ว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 ค่ะคิ้วคิ้วคิ้วตรงไหนลูกคิ้วตรงนี้แต่งคิ้วคิ้วยิ้มด้วยเวลาแต่งหน้าต้องยิ้มด้วยค่ะยิ้มอ๋อสวยสวยยังคะไหนยิ้มให้กระจกก่อน ยิ้ให้กระจกหนึ่งทีอันนี้เขียนคิ้วพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวมันเข้มไปค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะโอ้โหสวยที่สุดเลยพอแล้วค่ะแข็งมากไม่ต้องมองกระจกเก่งมากลูกเก่งมากพอสวรรค์เนาะอยากกันด้วยใช่ความจะสวยนะคะ ไม่มีอะไรลูกสวยๆเออนุ่มๆนะคะตัวแค่นี้แต่ง้ากอยากได้แก้มแบบนี้เนาะใช่ไม่สวยข้างนี้สงข้างนีต่ำซิมม่หนูเองค่นทล่ะคะออกมาคะ แต่งหน้าค่ะแต่ง้าคะแต่งผมด้วยค่ะผมม้วนเลยค่ะผมอุ้ยางค่ะเนดังเดินดังเดินดังเดนดเดินดังเดินดังเ้ยเฮ้ยตกติ๊ติ๊กต้๊เขา่ายเขาถ่ายม้เาไม่ายนะพี่ว่อย่าดูใต้ไม่เอาดูตัวนี้เาอบอกป้บอกเลยตั้งแต่อุ้ยอคนนี้ได้เป็นฝรั่งเลย

อาไหนบอกไม่เ hmm. ท mm ่า hmm. กันด mm ้วยป้าเอาอนี hmm. ้มาให้แล้วพี่ว่าพี่ไม่เอาคำหนึงสิลูอ๋อไม่เอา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 ไมอเออามมามาเดี๋ยวป้าเช็ดให้ป้าเ็ให้ป้า็ไม่เอาเนาะ โอเคสวยมากอะดูดูกระจกให้เราดูกระจกสิในโพสท่าสวยทำไงคะทำยังไงคสวยไงคะไม่เอานี้งว่าไม่เอานะคะอวีออกวีออกกวีออกทำอะไรคะบอกบอกป้าเจบอกอยากได้อะไรคะเจเจอะไรคะอยากได้อะไรคะบอกหนูจะทำอะไรแบบบอกป้าเจสิทาลิปสติกใช่ไหมคะ อ๋อสีพ่อทาตรงไหนคะไอวาอันนี้สีอะไรคะสวยเลยสวยไหมไอวามาทาสีอัญญาหน่อยลูกอัญญาทาสีชื่อว่าอัญญานะไอวาโอเคเดี๋ยวให้ดูซิคะเสร็จแล้วให้มาดูหน่อยสวยสวยให้แบบนี้ให้แบบนี้